ครับ
หลายหลายสูตรนะบางคนก็บอกว่าแค่25บางคนก็40
เอางี้ดีกว่าผมว่าดูเรื่องของเวลาในการใช้ซ้อมมากกว่า
ใช่ไหม
ถ้าเป็นคนที่วิ่ง pace แบบค่อนข้างช้าหน่อยแล้วกัน pace 8กว่าๆ pace 8ครึ่งอย่างเงี้ยเต็มที่maximum ของเวลาที่ใช้ในการซ้อม long run ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ
ถ้าเกิน3แล้ว
มันไม่ค่อยดีแล้ว
มันไม่ดีละ
ใช่เพราะว่ามันจะ
ใช่ไหม
recovery ช้าด้วย แล้วอีกอย่างคือมันเสี่ยงทำให้เขาบาดเจ็บด้วยเหมือนกัน
อ๋อ วิ่งช้าอย่างเงี้ยพี่ก็ได้ประมาณ20กว่า 28 25อย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วพี่จะต้องไปวิ่งตั้ง40
อย่าลืมว่า lactate ที่เจาะไปครับ มันมีค่าที่จะใช้ซ้อม และค่าที่ใช้แข่ง
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าพี่วิ่ง 3 ชั่วโมงที่ pace 8กับ 3 ชั่วโมงที่ pace 6กิโลมันต่างกันนะพี่
อ๋อมันก็ได้เพิ่มเอง
ใช่ถูกต้องเนี่ยหลักการง่ายๆเลย
อ๋อไม่ต้องไปห่วงระยะทาง
เออ
ในตอนซ้อม
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนด้วยไม่ใช่ too easy เกินไปอะไรเงี้ยครับ
โอเค
อ่า
เราซ้อมไม่ให้ร่างกายมันพังแค่ให้ร่างกายมันปรับตัวให้มันแข็งแรงขึ้นถูกไหม
ถูกต้องครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันนะครับ ให้มันดีขึ้นทุกๆวัน
แล้วเราต้องกังวลไหมว่าเฮ้ยฉันต้องแตะ30หน่อยวะ3 ชั่วโมงครึ่งเงี้ยได้ไหม
ถ้าเป็นนักกีฬาใหม่ๆ ที่ยังไม่เข้าใจอ่ะทุกคนกังวลครับ กังวลแน่นอนพี่หนุ่ม
ขอ30สักครั้งไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คนสร้างความมั่นใจนิดนึงเอาไปแตะสักครั้งหนึ่งเพื่อให้แบบรู้สึกแบบมั่นใจหน่อยก่อนไปแข่งอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็ทำได้ไม่ได้ผิดแต่มันไม่ควรบ่อยไงห่างประมาณสัก3 week อะไรเงี้ยก่อนแข่งเออ
อ๋อ
แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปแตะแบบ30 ทุก
แล้ว 35
week 35ทุก week อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เก็บเบสให้เยอะๆไว้
เออ
long run แล้วก็3 ชั่วโมงไม่เกินนั้น
ถูกถูก